สำหรับในตอนนี้นะครับเราจะพูดถึงการแก้ไขและจัดการเกี่ยวกับ Bootloader ซึ่งที่เราเรียกกันว่า GRUB GRUB นั้นเป็น Bootloader สำหรับ Linux นะครับเพื่อจัดการลำดับการบูตเมื่อระบบปฏิบัติการเริ่มทำงานขึ้นมา ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการแก้ไขใน text file แต่ในตอนนี้เราจะให้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า GRUB Customizer นั้นเป็นตัวจัดการ Bootloader อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะใช้ Command Line เพื่อทำการติดตั้ง ในที่นี้ให้เราทำการเรียก Terminal ขึ้นมาโดยการกดปุ่ม Ctrl Alternate T เราจะทำการใช้คำสั่งเพื่อเพิ่ม repository ให้กับตัว Ubuntu นะครับคำสั่งนั้นก็คือ sudo apt add repository appa colon daniel lister สองพันเจ็ด slash grub ขีด customizer จากนั้นกด enter ให้เราทำการใส่รหัสผ่าน จากนั้น Ubuntu ก็จะทำการ add repository ซึ่งเป็นแหล่งดาวน์โหลดของเจ้าตัว GRUB Customizer เมื่อการ add repository เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการอัปเดตเพื่อให้ Ubuntu นั้นรู้จัก repository ตัวใหม่ ด้วยการพิมพ์คำสั่ง sudo apt-get update จากนั้น Ubuntu ก็จะทำการอัปเดตแหล่งที่มาของซอฟต์แวร์ หรือที่เราเรียกว่า source list ให้ทำการรอจนกระทั่งการอัปเดตนั้นเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราจะทำการติดตั้งโดยการพิมพ์คำสั่ง sudo apt-get install grub customizer เมื่อเราทำการกด enter Ubuntu ก็จะทำการถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ให้เราทำการยืนยันโดยการกด Y ตอนนี้ขั้นตอนการติดตั้งก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เมื่อการติดตั้งครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว Ubuntu จะกลับออกมาอยู่ที่prompt ของ User จากนั้นให้เราไปที่ปุ่ม Dash Home ของ Ubuntu และหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า GRUB Customizer เมื่อพบแล้วให้เราทำการคลิกลงไป เนื่องจากแอปพลิเคชันนี้เกี่ยวข้องกับระบบ Ubuntu จะถามรหัสผ่าน ให้เราป้อนรหัสผ่าน จากนั้นคลิกปุ่ม Authenticate ตอนนี้แอปพลิเคชันของ GRUB Customizer ก็ได้ถูกเปิดขึ้นมา พร้อมกับเราจะเห็นลำดับขั้นของการบูตใน Ubuntu เราสามารถคลิกเครื่องมือเพื่อทำการเปิดขยาย เพื่อที่จะได้เห็นลำดับขั้นของ Boot Loader ของ Ubuntu เราสามารถคลิกเลือกลงไปยังบรรทัดต่างๆ สิ่งที่สำคัญก็คือโดยมากจะแสดงเป็นสัญลักษณ์รูปเฟือง เมื่อเราต้องการที่จะแก้ไขให้เราทำการคลิกลงไป จากนั้นคลิกที่ Toolbar จากนั้น GRUB Customize ก็จะ pop up ขึ้นมาให้เราเห็น option ซึ่งในบรรทัดที่เราเห็น option ของ Image Linux นั้นก็คือในส่วนนี้คือ kernel ของ Linux ที่ทำการ compile เอาไว้แล้ว เรามาดูวิธีการเพิ่มนะครับ ให้เราทำการคลิกเครื่องหมายบวกที่ Toolbar จากนั้นที่บัตรรายการ Option ให้เราทำการเลือกชนิดโดยการคลิกลงไป หากเราต้องการจะเพิ่ม kernel เข้าไปใหม่ ให้เราเลือกที่ Linux จากนั้นให้เราทำการเลือกปลายทาง ซึ่งในที่นี้ตัวอย่างนั้นก็คือ วี เอ็ม Linux ซึ่งเป็น Image ของ kernel ที่ได้ทำการ compile เสร็จแล้ว เมื่อเราทำการตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการคลิกปุ่มโอเค ทำการบันทึกโดยการคลิกปุ่ม Save สำหรับ GRUB Customizer นั้นนะครับ เราสามารถที่จะจัดลำดับการบูตได้โดยการคลิกเลือกและใช้ปุ่มลูกศรชี้ขึ้นชี้ลง เป็นตัวปรับลำดับการบูต และนี่คือวิธีการแก้ไขลำดับการบูตหรือการใช้งาน GRUB ด้วยการใช้ gui สำหรับในตอนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ